อ่า วันนี้มาฝาก เดินตลาดทีมาเลเซีย ตลาดที่คนเยอะมากตลาดนี้ นี่ครับ เพื่อนดูบรรยากาศตอนกลางคืน ดูราคาทุเรียน ของกินของกิน
Dek, campur boleh tak?
ดูคนโคตรเยอะเลย คนเต็มเลย ดูข้าว นี่มาสอดrenang ดูกับข้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะซื้ออันนี้นะครับ นี่ดูราคาผลไม้ หนึ่งกิโลสิบสองริงกิต หนึ่งกิโลสิบริงกิตอันนี้ดูลำไยสองกิโล สองสองกล่องสิบเหรียญสองสองกล่องสิบริงกิต นี่ครับดู หนึ่งกล่องสิบริงกิต ดูลำไย นี่ให้ชิมอันนี้ให้ สองกล่องสิบห้าริงกิต ดูคนเขาเยอะเลย ของที่ได้ เต็มเลย เออกลับแล้วกลับแล้ว